พี่ดิน
อะไรครับ
ทำไมกระเป๋านักเรียนดินพองจังเลย
เพื่อนมีอุลตร้าแมน12อันแล้วก็ รถ12อันเหมือนกันแต่ขอนับก่อน เอ้ยเอ้ย
หืม โอ้โห นี่เรา ไปเรียนเหรอครับเนี่ย ลูกเอาไปทำไมเยอะขนาดเนี้ยดิน
เอาไป เงินเอาไป เผื่อคนละวันน่ะ
ไม่แต่ว่าแม่บอกว่าวันหนึ่งก็ชิ้นหนึ่งไงแล้วลูกเอาไป
ก็รถ 1คัน
ฮะ
2คัน
มีรถด้วยเหรอ
3คั
ลูก
น4คัน5คัน
มีรถด้วยเหรอยังไม่หมดอีกเหรอ
คัน
เฮ้ย
แล้วก็อุลตร้าแมน 13 อัน
คันนี้ใหญ่ไปปะเนี่ย ดินมันเยอะไปลูกลูกเอาไปโรงเรียนลูกลูกเอาอุลตร้าแมนไปทำไมเยอะขนาดนี้พี่ดิน
นี่
ดินครับ
ที่จะแพ็คไปละ
ดินครับมันเยอะไปไหมครับ
ไม่เยอะไปหรอก
มันเยอะไปไหมครับแล้วดินจะดูแลได้เหรอมันเยอะมากเลยไม่ได้เขียนชื่อด้วย
ไม่ ดูแลได้
ไม่เอาเอาอย่างนี้เอาเหลืออุลตร้าแมนสามตัวได้ไหม ดินมันเยอะไปครับ อืมลูกจะไปเรียนหรือลูกจะไปเปิดร้านขายของนะครับ ฮะ ลูกเรียนอะไรเรียนแฟชั่นเหรอครับ
ปกตินี่แหละ
แฟนเรียนแฟชั่นไอแลนด์เหรอครับลูก
แม่เอาไปแค่นี้แม่มันเริ่มแม่
อุลตร้าแมนกี่ตัว เฮ้ยพอแล้วแหละดิน อืมกระเป๋านักเรียน อะไร
ขออีก2ตัว
ดินครับ
แค่นี้ได้ปะ
มันเยอะไป
มันไม่เยอะไป
มันเยอะไป
อ่ะนี่เราแค่นี้ไป
มันเยอะไป
จบแม่
ไม่จบ ไม่จบพี่ดินมันไม่จบมันเยอะไป
มันไม่เยอะ